สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Bakery Simulator นะครับผมเกมที่ผมไปเจอมานะครับผมในงานปล่อย demo นะครับ Next Fest ของ Steam นะครับ ซึ่งอ่านคอนเซปต์ดูมันเหมือนกับเกม Cooking Simulator นะครับที่ทุกคนพอจะรู้จักกันแต่เปลี่ยนแปลงนะครับ จากเราเป็นคนทำอาหาร ให้เรากลายเป็นคนอบขนมปัง หรือเรื่องของแบบพวกเออแป้งอบต่างๆ ซึ่งผมไม่แน่ใจมันครอบคลุมรวมถึงพิซซ่าหรือว่าเบเกอรี่อื่นๆ รวมขนมขนมเลยด้วยไหมนะครับแต่โดยรวมน่าสนใจนะครับนี่ยังเป็น demo เป็น Alpha เป็น Early Access ซึ่งหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะยังไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อ่านจากคอนเซปต์น่าสนใจครับคือผมเห็นจากภาพเนี่ยคือเราไม่ได้แค่อบขนมปังในห้องแล้วส่งออเดอร์เหมือน Cooking Simulator ครับเราต้องคอยเอาออเดอร์นะครับขนมปังของเรานะครับผมไปส่งตามร้านต่างๆนะครับแหมแค่คิดว่าต้องได้ขับรถนอกเมืองครับก็น่าสนุกนะครับก็เลยเลือกเกมนี้มาลองเล่นดูนะครับเพราะฉะนั้นก็ทำการกด Create New และใส่ Profile Name นะครับ N O T T O คุง หลักๆ ตอนนี้ตัวเกมยังไม่สามารถกด New Game ได้นะครับ น่าจะบังคับให้เราไปเริ่มที่ tutorial หรือว่าบทฝึกสอนก่อนนะครับ ซึ่งก็ไม่เป็นไรครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ร้านอบขนมปังของเรานะครับผม ฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรากลายเป็นจริงแล้ว เราทำการเปิดร้านอบขนมปังเป็นของตัวเองนะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะแจกจ่ายขนมปังของเราให้เต็มทั่วเมืองหมดเลย แต่นี่เพิ่งจะเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้น ยังมีงานอย่างมากมายที่รอให้เราต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่ เราต้องเริ่มทำการสร้างชื่อเสียง สั่งสมประสบการณ์ให้กลายเป็นผู้ที่แบบสำเร็จนะครับผมในโลกของการอบขนมปังให้ได้ ยังมีเรื่องของความรับผิดชอบอีกหลายส่วนแต่อย่าห่วงไปเลย คุณทำได้แน่นอนไม่ต้องห่วง เพราะฉะนั้นมาทำฝันนี้ให้เป็นจริงกันออเดอร์แรกกำลังรอเราอยู่พร้อมลุย จัดไปครับ โอเคครับ ด้านบนบอกว่าให้เราไปที่ order board นะครับ กดคลิกซ้ายในการเปิดแฟ้มงานดู ต้องการ breakfast bun นะครับสองลูกนะครับ เงินรางวัล ร้อยห้าสิบ นะครับผมค่าประสบการณ์ ห้า อ๋อ นี่คือเมืองทั้งหมดของเรานะครับ มองไปมองมานึกว่า Vice City และนี่คือแผนที่ของเมืองนะครับผมที่จะมีร้านต่างๆนะครับคอยออเดอร์นะครับผมขนมปังจากเรานะครับยิ่งเรามีประสบการณ์แล้วก็ชื่อเสียงมากเท่าไหร่ครับแต่ละร้านนะครับผมก็จะเริ่มทำการติดต่อนะครับขอให้เราอบขนมปังให้นะครับต่อไปทำการเลือกนะครับผม Five Min Bakery นะครับผมน่าจะเป็นร้านเบเกอรี่ซึ่งร้านเบเกอรี่ที่เราต้องอบให้โอเคหลังจากเริ่มทำการรับออเดอร์เรียบร้อยแล้วออเดอร์จะไปอยู่ที่ ordering board และนี่คือสมุดจดสูตรของเรานะครับผมตอนนี้อาจจะยังมีแค่สูตรขั้นต้นนะครับขนมปังนิดหน่อยแต่อย่าห่วงไปยิ่งเราปลดล็อกเลเวลต่างๆมาเท่าไหร่ก็จะยิ่งปลดล็อกสูตรมากขึ้นเท่านั้น ต่อไปเราต้องทำการตรวจเช็คนะครับผมว่าใช้ส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับและอ่านทำความเข้าใจให้เรียบร้อยนะครับเพื่อจะเริ่มทำสูตรต่อ เราต้องการแป้งข้าวสาลี ห้าสิบ กรัม น้ำ ยี่สิบมิลลิลิตร นม ยี่สิบมิลลิลิตร ยีสต์สองกรัม แล้วก็น้ำตาล หนึ่ง กรัมนะครับขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมให้เราทำการเตรียมวัตถุดิบต่างๆนะครับผมมาใส่ไว้ในชามนะครับเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับผมเท่านั้นนะครับสองนะครับผมเอาวัตถุดิบทั้งหมดใส่ไปแล้วก็เริ่มทำการกวนนะครับส่วนประกอบเข้าด้วยกันนะครับสามเมื่อทำการกวนส่วนประกอบเข้าด้วยกันนะครับใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า วินาทีนะครับผมจะได้โดที่ดีที่สุดนะครับถ้าเกิดเรากวนหรือว่าผสมนานเกินไปนะครับผมของจะค่อนข้างเสื่อมประสิทธิภาพลงนะครับลักษณะนั้นสี่นะครับผมเมื่อส่วนประกอบเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะกลายเป็นโดนะครับที่ยังไม่มีรูปทรงนะครับทำการปรับแต่งรูปทรงนะครับผมด้วย forming board นะครับรีดให้กลายเป็นทรงกลมนะครับผมลักษณะนั้น เมื่อทำการจัดการโดเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็ให้วางไว้บนถาดหกนะครับผมเมื่อเริ่มได้รูปทรงที่ต้องการปุ๊บนะครับผมไม่เอานะครับผมไปใส่เตาอบนะครับประมาณ ยี่สิบ สิบห้าถึงสี่สิบ วินาทีนะครับผมเมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วก็ให้เอาขนมปังที่อบเสร็จแล้วไปใส่ในลังนะครับเพื่อเตรียมตัวจัดส่งซึ่งออเดอร์ของเรานะครับผมคือต้องให้ทำขนมปังสองก้อนเราต้องทำการเพิ่มนะครับคล้ายๆกับตรงนี้เป็นสองนะครับแล้วมันจะทำการเพิ่มส่วนประกอบต่างๆขึ้นเป็นสองเท่าทำการ track recipe ครับตามสูตรนี้แล้วจะกลายเป็นหน้ากระดาษขึ้นมาเป็นลายมือเฮ้ยอันนี้ดูดีนะครับเนี่ยเป็นลายมือแบบเขียนเลยครับโอเคเตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะต่อไปทำการจัดเตรียมเรื่องของส่วนประกอบหรือวัตถุดิบได้ต่อไปสิ่งที่เขาต้องการให้ผมทำนะครับก็คือไปที่ชามตรงนี้โอเคทั้งนั้นหลักๆตอนนี้ส่วนประกอบของเราต้องการแป้งนะครับข้าวสาลีทั้งหมดหนึ่งร้อยกรัมซึ่งผมใช้ช้อนขนาดอะไรเนี่ยห้ากรัมต้องเปลี่ยนนะครับผมตรงนี้ให้กลายเป็นขนาดหนึ่งร้อยกรัมนะครับเปลี่ยนเป็นช้อนแล้วทำการตัก อ่าโอเคครับต่อไปต้องการน้ำสี่สิบมิลลิลิตรเหรอน้ำสี่สิบมิลลิลิตรแล้วผมจะใช้น้ำตักยังไงได้ครับอ๋อกรัมกับมิลลิลิตรเท่ากันก็ผมเอาน้ำใช้ช้อนตักน้ำเหรอโคตรเท่เลยเอามา หนึ่ง สองสามโอ้สังเกตนะครับผมมันมีเป็นแถบสีด้วยนะครับเนี่ยหุ้ยเขาออกแบบมาดีนะถ้าเต็มก็จะกลายเป็นสีเขียวตามด้วยนมสี่สิบกรัมเหมือนกันหนึ่งแล้วเราจะเห็นนะครับผมเป็นกรอบเล็กๆนะครับให้รู้ว่าในถังที่เราถือมันเป็นอะไรบ้างนี่มันต่อยอดมาจาก Cooking Simulator เลยนะเนี่ยรู้สึกเลยตอนผมเคยเล่น Cooking Simulator มันไม่ชัดเจนขนาดนี้นะครับตามด้วยยีสต์นะครับสี่กรัมเปลี่ยนนะครับขนาดของช้อนให้กลายเป็นช้อนขนาดหนึ่งกรัมยีสต์ก็ตักสี่ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สามและมีเสียงนะครับของส่วนประกอบต่างๆก็จะต่างกันนะครับที่ตักตามด้วยน้ำตาลนะครับผมอีกสองกรัมหนึ่งและสองอุ้ยน่ารักโอเคเรื่องของการเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการเรื่องของผสมส่วนประกอบต่างๆซึ่งการผสมผมต้องอ๋อต้องไปผสมตรงโน้นอ๋ออุ้ยนึกว่าต้องผสมมืออุ้ยใช้เครื่องด้วยครับ ถือว่า สะดวกดีนะครับและปลั๊กไฟโอ้ก็มี detail นะครับเสียบปลั๊กที่ผนังส่วนประกอบครบถ้วนนะครับตรงตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ mixing ที่เราต้องการคือ ยี่สิบถึงสามสิบห้า วินาทีครับทำการเปิดเครื่อง โอเคแล้วก็ทำการอุ้ยแถบทุกอย่างเปอร์เซ็นต์มันมันแสดงออกแบบชัดเจนมากเลยนะครับเนี่ย จึงถ้าไม่เกินสามสิบห้าเป็นอันใช้ได้ครับแล้วก็ตักขึ้นมาต่อไปนะครับผมให้เราทำการเอาแป้งโดที่ได้นะครับผมไปวางบน forming board นะครับหรือว่ากระดานจัดทรงโอเคครับและต่อไปนะครับผมก็ทำการปั้นแป้งนะครับหรือว่ารีดแป้งด้วยมือเปล่าเราทำยังไงด้วยมือเปล่าครับผมจะวางไอ้เจ้านี่แสดงว่าต้องเอาไปวางสักที่หนึ่งแถวๆนี้ละมั้งซึ่งว่ากันตามตรงในสูตรที่เราทำเนี่ยมันสามารถปั้นนะครับผมแป้งได้หลายทรงมากๆว่าจะเป็นขนมปังหรือจะเป็นครัวซองแต่ตอนนี้เริ่มต้นสิ่งที่เรามีกับความรู้ที่เรามีตอนนี้ทำได้แค่ bun นะครับหรือว่า bun นี่คือขนมปังก้อนธรรมดาใช่ไหมครับซึ่งก็อ่ะโอเคเอาตามนั้นผมไปที่ bun ก่อนต่อไปมินิเกมสั้นๆนะครับของเลเวลแรกสุดนะครับรอจนกว่าจะมีแถบขึ้นให้กด space bar เป็นแบบนี้อ่านี่คือหนึ่ง bun เหรอครับต่อไปโจนแถบขึ้นได้สอง bun อุ้ยเสียงแปะตกใจมากเลยครับมินิเกมที่สองนะครับให้เราทำการหมุนนะครับผมไปในทิศทางที่เขากำหนดไว้มืออยู่ซ้ายแป้งอยู่ขวาหมุนมันแบบนี้ นับหนึ่งแล้วก็นี่น่าจะใช้ได้อ่าให้กำหนดถูกทรงแล้วมือไปทางนี้แล้วก็เอามือไปทางนี้ หลักๆก็คือแค่ให้รูปร่างนะครับผมมันตรงกันนะครับกับเงาด้านหลังจางๆ ต่อไปคุณจะต้องเอาขนมปังที่ได้ไปใส่ไว้ในถาด เราสามารถจะหยิบเป็นก้อนๆไปใส่ไว้ในถาด หรือว่าจะเอาถาดมาวางแล้วก็หยิบขึ้นเลยก็ได้ ซึ่งผมเอาเป็นหยิบทีละก้อนแล้วกันครับ วางนี่หนึ่งนะครับ หรือว่าจะยกถาด แล้วก็เอานี่มาถือเป็นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับสองขั้นตอน ในที่สุดนะครับผมก็ถึงเวลาในการอบขนมปังของเราสักที แต่ว่าจังหวะคือเตาอบที่เรามีเนี่ยเป็นเตาอบเก่าๆนะครับ แต่อุณหภูมิที่ทำได้สูงสุดคือ สองร้อย เซลเซียส ซึ่งก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ เพราะ bun ที่เราต้องการทำนะครับใช้อุณหภูมิสูงสุด สองร้อย เซลเซียสเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไว้เกิดทำสูตรใหม่ๆต้องการเอ่อเตาอบที่อุณหภูมิสูงกว่านี้ค่อยซื้อนะครับไปครับทำการเปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการเอาถาดใส่เข้าไปข้างในแบบนี้เรียบร้อยครับแสดงว่าสามารถวางได้สองถาดนะครับระวังตัวให้ดีนะเพราะว่าเออเตาอบของคุณเนี่ยมันไม่มี timer หรือตัวจับเวลาคุณต้องคอยหมั่นสังเกตดูว่าขนมปังของคุณเนี่ยมันอยู่ในสภาพพร้อมดีหรือเปล่าต้องการอบประมาณ ยี่สิบห้า วินาทีถึง สี่สิบ วิเพราะฉะนั้นอันนี้คืออะไรครับปุ่ม boost เหรออุณหภูมิให้เกินสองร้อยไม่ต้องการปิดโอเคต่อไป ยี่สิบ วิเหรอ <laughs> กูลืมนับนี่ห้าวิเลยใช่ไหมหก เจ็ด แปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามหายไปยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าอ่ะเบิ้ลเช็ค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีกูยกถาดออกนะไม่สนโอเคครับต่อไปเมื่อเราทำการถือถาดขนมปังเรียบร้อยให้เราถือไปวางไว้ใน crate หรือว่าลังทำการส่งนะครับผมที่ไฟบินเบเกอรี่นะครับขนมปัง bun นะครับสองลูก โอเคต่อไปฉันจะได้ไปส่งแล้วฉันอยากขับรถเล่นอู้และแอนิเมชันการยับกระดาษเฮ้ยหลายอันมันมันดีกว่าที่คิดนึกว่าเกมจะปั่นๆนะเนี่ยต่อไปนะครับผมให้เราทำการเอาถังนะครับตรงนี้ครับไม่ใช่ถังลังนะครับผมจะส่งไปวางไว้ตรงนี้ครับเป็นจุดนะครับผมที่จะย้ายนะครับไปสู่ที่รถขนส่งนะครับพอย้ายมาตรงนี้ปุ๊บเป็นออเดอร์ที่ต้องทำการส่งนะครับก็ไปที่รถนะครับเพื่อเริ่มส่งได้เลยนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมค่อนข้างชอบเกมนี้จากเห็นตัวอย่างคือเราไม่ได้แค่ทำในห้องแล้วส่งนะครับผมเหมือน Cooking Simulator ที่ส่งแค่แบบลิฟต์ขึ้นไปแต่เราต้องขับไปส่งจริงๆ ดับเบิลยู เอ เอส ดี ในการขับกด Space Bar ในการใช้เบรกใน minimap นะครับผมจะโชว์จุดสีแดงนะครับว่าเป็นร้านที่เราต้องไปส่งนะครับผมโอ้ดูดีนะเนี่ยถึงจะไม่เห็นคนนะครับผมเดินเท้าแต่ก็ไม่จำเป็นนะครับผมเกมอย่างพวก Need for Speed ยังไม่ต้องเห็นคนยังได้เลยครับ เราต้องเราต้องเลี้ยวซ้ายปะ what the hell อ่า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 อย่าอย่าชนอย่าชนโอ้แต่ว่า เอ็น พี ซี ไม่โง่นะครับเนี่ยมีการจอดเพื่อไม่ชนเราด้วย เฮ้ยขอลองทดสอบดิ เฮ้อไม่โง่นะไม่โง่แล้วถ้าเกิดเราเฉี่ยวเขาล่ะอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ โอ้มีเสียงร้องเตือนมีเสียงเบรกเฮ้ยถือว่าทำดีนะเนี่ยไฟแดงกูไม่เบรกปัดตูด drift เฮ้ย drift ได้ <laughs> เอาแล้วสนุกแล้วน็อตเอ้ยต่อไปครับตรงโน้นครับร้านไฟมินเบเกอรี่ผมต้องไปจอดทางซ้ายนู้นละมั้งสัญญาณจราจรไม่เกี่ยวกับเรานะครับ เฮ้ยเกมที่ทำดูดีกว่าที่คิดนะ จอดตรงสีเขียวแล้วก็กด R นะครับเพื่อลงจากรถ โอเคครับได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับผมห้าครับส่งล่าช้าไม่มีคะแนน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอเคเลเวลยังไม่ขึ้นนะครับต้องฟาร์มเพิ่มเติมนะครับอีกนิดนึงครับถ้าเกิดทำอีกสองภารกิจนะครับจะปลดล็อกไว้ดูดีอ่ะอยากทำอีกสักเมนูจังดีใจด้วยตอนนี้คุณทำการส่งออเดอร์แรกสุดเรียบร้อยแล้วสิ่งที่คุณเรียนรู้นะวันนี้จะมีประโยชน์กับคุณในอนาคตนะขอให้โชคดีคุณอยากจะเริ่มรับออเดอร์ใหม่หรือเปล่าแน่นอนสิ อะ What the hell ร้านเดิมนะครับ Brown Base เหรอ ผมไม่รู้จักว่ามันคืออะไรครับ Brown Base สามารถกด tab เพื่อดู recipe ได้ไหมครับ ไม่ค่อยแน่ใจว่า Brown Base คืออะไรนะครับ อาจจะเป็นขนมปังสูตรเฉพาะมั้ง เอาเป็นว่าเรา tracking นะครับ แล้วก็ลองทำไปแล้วกันนะครับถ้างั้นเริ่มต้นนะครับ เอาถ้วยตรงนี้มานะครับ เราเริ่มจากแป้งลายนะครับผม ซึ่งแป้งลายต้องการ ห้าร้อย กรัมนะครับ เปลี่ยนเป็นช้อนขนาดใหญ่ ช้อน ห้าร้อย กรัมนะครับ ตักทีเดียวเลยครับ ข้าวลาย ตูมมาอย่างนี้ครับ ต่อไปน้ำนะครับผม สามร้อย มิลลิลิตรนะครับผมเปลี่ยนเป็นขนาดนี้ ตักมา หนึ่ง มา สอง มา สาม ตามด้วย olive oil นะครับผมอีก ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับผมเปลี่ยนเป็นช้อนขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับผม olive oil ตามด้วยนะครับผมยีสต์จำนวน ห้า กรัมนะครับผมก็ใช้ยีสต์ใช้ช้อน ห้า กรัมระบบดีนะครับเนี่ยตามด้วยซอสนะครับผมหรือว่าเกลือนะครับห้า กรัมเหมือนกัน ตามด้วยน้ำตาลนะครับอีก สอง กรัมใช้ช้อนขนาดเล็กนะครับน้ำตาลอยู่ตรงไหนวะเอา white sugar ตรงนี้ครับมองไม่เห็น หนึ่ง และ สอง โอเคครับต่อไปเรียบร้อยนะครับผมทำการผสมเป็นเวลา สามสิบถึงห้าสิบ วินาทีครับซึ่งตรงนี้น่าจะไม่ยากมากครับอ่ะผสมต่อไป แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบนะครับก็คือเนี่ยครับมันจะมีเรื่องของแถบนะครับเปอร์เซ็นต์คุณไม่ต้องดูแค่เฉพาะเวลาครับคุณดูเปอร์เซ็นต์แล้วก็พอ get เลยครับโอเคหยุดเรียบร้อย เอานี่มาใส่เป็นแบบนี้ วางบนเจ้านี่ซะเอาเจ้านี่วางปุ๊บแล้วก็เริ่มทำการปั้นนะครับผมเป็นทรงขึ้นมาก่อน กลมๆมีขีดก็คือทรง round bread นะครับหรือขนมปังทรงกลมไม่ใช่ bun นะครับหรือว่า long bread ขนมปังทรงยาวโอเคเราต้องเอามือมาทางซ้าย ค่อยๆ ปั้นๆ แตะๆ บี้บี้หนีบๆ นะครับ ขึ้นไป นวดไปเรื่อยๆ สามสี่ ทีครับ ได้ก้อนเรียบร้อยปุ๊บ เราทำการเอานี่ไปใส่ถาดนะถาดจ๋า วางบนถาดปุ๊บอย่างนี้ เปิดฝาขึ้นมา เราต้องการนะครับ ทั้งหมด หกสิบ วินาทีครับ ซึ่งวัดดีสิริ จับเวลา หกสิบ วินาที
โอเค ฉันนับถอยหลังแล้ว
<laughs> รู้สึกฉลาดจังเลย การที่เรามีเทคโนโลยีก็ต้องใช้ให้คุ้มค่านะครับ ปกติสิริไม่ไม่ค่อยฉลาดขนาดนี้นะครับ นี่รู้สึกว่าเขาตอบสนองเรานะครับ ดีเยี่ยมไปเลยนะครับ หกสิบ วินาที มึงจับอยู่จริงปะวะ เริ่มไม่ค่อยไว้ใจ เราจะลองไว้ใจเขาดีไหมอ่ะ เอายังไงดีนะ ทำไมเธอถึงไม่มีหน้าต่างโชว์ขึ้นมาเลยแล้วว่าแบบเรานับกันไปถึงกี่วินาทีแล้วว่าเธออย่าอย่าจอดำไปเฉยๆสิ มันควรจะมีสักอย่างหนึ่งโผล่ขึ้นมาไม่ใช่เหรอ ฉันไว้ใจในตัวเธอ อ่ะ ฉันจะไว้ใจในตัวเธอแล้วกันอ่ะ คือเราสามารถเปิดดูได้ก็จริงนะครับ แต่ผมอยากเชื่อมั่นในเทคโนโลยีของผม ในโทรศัพท์ของผม เชื่อมั่นใน iOS และก็ Siri ว่าเขาฉลาดพอนะครับ ทำไมหก หกสิบวิมันนานจังวะ ไม่เคยรู้สึกว่า หกสิบ วิมันนานขนาดนี้มาก่อน อ๋อ ถ้าเกิดคุณไม่ชัวร์วินาทีข้างบนใช้ตรวจสอบได้นะครับ เฮ้ย เอาดีๆดิ กูกลัวนะเนี่ย โอ้ shit อ่า เกิน อ่า ไม่ไหว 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 ทิ้ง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 ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มีเวลา มีเวลาทำใหม่ทำใหม่ทำใหม่ครับ แค่สามนาทีเอง ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อน ไม่รีบร้อนครับ สรุปนะครับผม อย่าเชื่อมั่นในเทคโนโลยีครับ Siri ไม่ฉลาดขนาดนั้น โอเค มีสติ มีสมาธิครับ ภายในสามนาทีผมผมส่งทันอยู่นะ โอเค หนึ่งร้อยปุ๊บ ตักใส่ปุ๊บ เอาได้เวลา บี้ อย่าพึ่งลนนะน็อตนะ อ้า ผิดทาง ทางนี้ ต่อไปทางนี้ โอเคถูกต้องต่อไปอย่าเพิ่งลนถาดใส่เข้าไป ดูจากเวลาด้านบนเราต้องการทั้งหมดนะครับในการอบหกสิบวิจนเหลือหนึ่งนาทีนะครับผมแล้วค่อยว่ากันใกล้ถึงหนึ่งนาทีแล้วครับผมว่าน่าจะได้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 โอเค หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีปั๊บโอเคเอาขนมปังใส่ไปในถังปุ๊บเอาแล้วนะ Initial D เหลือหก สี่สิบหกวินาทีประสบเอ้ยเอาแล้วนะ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 โอเคดึงเบรกมือเลยดิฟโอเคครับยี่สิบวิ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 อย่าเลี้ยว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  ปัดตูดชึบอ่ะโอเค โอเคยังได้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 ครับแถมความสัมพันธ์นะครับเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับเนี่ย โอ้ ขึ้นเป็นระดับสองได้ former loaf นะครับชามด้วยความจุสูงขึ้นนะครับแล้วก็ ซอ sourdough หรือว่า dough dough เค็มแล้วก็ mold station หรือว่าเป็นแป้นที่เอาไว้ขึ้นรูปขนมปังอะครับทรงทรง loaf ละมั้งซึ่งก็โอเคครับ ถือว่าผ่านโอเคครับเหมือนจะสามารถรับออเดอร์ต่อได้แต่ดูจากเวลาผมว่าประมาณนี้ก่อนแล้วกันอยากเล่นต่อมากเลยนะครับจะต่อ part สองดีไหมอะเกิดอยากดูกันไม่ขออะไรมากนะครับลงไปกดไลค์กันคนละทีนะครับทุกคนแล้วก็คอมเมนต์บอกก็ดีนะครับเผื่อเราสามารถมาต่อกันได้สักตอนสองตอนก็ยังดีนะครับมีให้เล่นนะครับและนี่คือ Bakery Simulator สำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีนะครับ